สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพอกันทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งน้ำเด้อครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆกาสำหรับเสาร์มื้อนี้พี่น้อง เสาร์วันพฤหัส พามาอยู่ทั้งตลาดนัดโคกระบือทั้งอัน บ้านหลักเจ็ดพี่น้อง อำเภอพรรณนา จังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อ พามาเบิ่งบรรยากาศตลาดพี่น้อง มาสอบถามราคางัวเด้อพี่น้องเด้อว่าช่วงนี้ราคางัวมันเป็นยังไงช่วงสงกรานต์พี่น้อง ซาสอบถามเบิ่งก็คือเก่านั่นล่ะพี่น้องราคาก็ยัง คือเก่านั่นล่ะยังบ่ทันได้ขยับขึ้นดอก แต่ว่าก็มีโอกาสขึ้นอยู่แต่ว่าก็ต้องรอจังหน่อยพี่น้อง แต่ว่าช่วงนี้พี่น้องเด้อพวก พี่น้องเกษตรกร ผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายอ่าช่วงนี้มันเป็น ช่วงฤดูแล้งพี่น้องมันจะมีพายุฤดูแล้งเข้าอันทั้งอัน กรมอุตุเพิ่นก็เตือนมาอยู่ว่ามันสิมีพายุแล้งแต่ว่าช่วงนี้ก็บ่รุนแรงปานใดดอก แต่เราก็ให้ระมัดระวังพี่น้องย่าน อันพายุแล้งมา ผ่ามันพาได้พี่น้องพางัวพาควาย ผู้ใดมีงัวมีควายถ้าพายุแล้งมามีอากาศมีอาการ ฝนมากก็ให้เอางัวควายเข้าคอกไว้เด้อพี่น้องเด้ออย่าไปลามตากไปเดิมเดินได้น้ำหอมใหม่บ่ได้เด้อพี่น้องอันตรายฟ้าผ่า อ่าเห็นหลายหม่องอยู่พี่น้องฟ้าผ่างัวควายก็เสียหายหลายอยู่เด้ ไปให้รักษาเอาพี่น้อง ช่วงนี้มันเป็นพายุแรง พายุฤดูแล้งมันสิมีฟ้ามานำพี่น้องเพราะว่าคุมนี้มัน คลื่นโทรศัพท์มันหลาย มือถือมันก็หลายมันก็ดึงจองใส่กันพี่น้องมีโอกาสพาสูงพร้อม พาคู่ปีพี่น้อง มาพี่น้องมา เมื่อนี้พามาอยู่ทั้งตลาดนัดโคกระบือทั้งอันบ้านหลักเจ็ดพี่น้อง อำเภอพรรณนาจังหวัดสกลนครแล้วพี่น้องเด้อ งอเพิกใจพี่น้องเพิ่นต่อรองกันอยู่
เขาแบ่งมาเลยจ้ะ ได้หกร้อยเท่าไหร่ก็ไปขายกล้วยน่ะ
งัวเนื้อพี่น้อง
เราขายนี่นะ
ให้ห้อยเพิ่น รอคิวถ้าต่อรองอยู่พี่น้อง
เจ็ดร้อยเดียวกันเลย
ก็ได้ละซ้ำเพิ่นว่ากัน ฮอดเศร้าอยู่บ่ สามหมื่น สี่หมื่นเพิ่นบ่ รอดพัน มันต่อกันอยู่พี่น้อง หัวเขา แยกลูกออกไว้แล้วถึงสมอีกแล้วไปนี่
ยังครับ
ท้องโอ้ท้องว่างเนาะ สูงร้อยสี่ฮอดบ่
ร้อยสามสิบไป
สามสิบกว่าเนาะ ราคาเท่าไหร่ราคาห้อง หมื่นแปดพันพี่น้อง เป็นงัวสีขาว แต่ว่าเพิ่นว่าแยกลูกไปเลย ราคานี่ต่อรองได้เนาะ ผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อ โทรมาสอบถามห้อยโกเบอร์ที่ครับเบอร์ได้ห้อยโก
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดหกเจ็ดเจ็ด
เจ็ดหกเจ็ดเจ็ด
สี่หนึ่งแปด
สี่หนึ่งแปดพี่น้อง
ห้อยโก้บางคน
โกพังโคนเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจโทรเข้ามาสอบถามเบิ่งเอาพี่น้อง เรื่องเก่งอยู่บ่
โอ้ยใครก็เท่าใครก็เท่านั่นอยู่กับเจ้าพร้อมนะ แพ้นี่แพ้นี่แพ้
แพ้คอย
แพ้คอยนี่แพ้
โอ้ เป็น พอพันพี่น้อง
ไปหาคอยเนี่ย ตัวเพื่อนหัว เจ้าแพ้คอยนี่เจ้า
หัวพอพันพอพันเลย
ขึ้นเก่งเลยนี่ว่าเห็นอยู่เมื่อวานนี่
หุ่นดีอยู่
เจ้าเบอร์เห็น
แข้งขาก็ดีพี่น้อง ไข่หำเพิ่นก็ ไข่บริบสองไข่ พอดี ราคาห้องไว้เท่าไหร่ล่ะได้ห้อยเพิ่น ราคา
สามหมื่นสาม
โอ้ราคาสามสิบสามพี่น้อง
ว่าแบบนั้นห้องสามหมื่นพ่อรถแต่เจ้ารถสาม
แน่
จังสั้นแล้ว
นะ ห้องไว้สามสิบสามราคานี่ต่อได้เนาะ
ครับ
ต่อรองได้พร้อมส่ง
โอ้ย
บ่ได้ส่งเนาะ
ใต้ยันบ่
โอ้บ่ไปไกล
บอกไว้เขาจะไปส่งไง
แถวแถวในสกลนครนี่ส่งได้อยู่ดอก
ครับ
ราคาสามหมื่นสามพันราคาต่อเอาเด้อพี่น้องเด้อเบอร์ติดต่อครับเบอร์
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
เก้าสี่ห้า
เก้าสี่ห้า
ศูนย์สองแปดสอง
ศูนย์สองแปดสองห้อยเรื่องเลยพี่น้องเด้อพอพันพี่น้องพอพัน ผู้ใดสนใจอยากได้เฮ็ดพอพันแล้วก็โทรมาเลยพี่น้อง แม่แม่ลูก ใช้ลูกเพิ่น โอ้ลูกสีขาวพี่น้อง เป็นเป็นงัวหลาดงัวไทย นี่ลูกเพิ่น ลูกสีขาวลูกตัวขาวนี่พี่น้อง แม่ลูกนี่แปดพัน แม่ลูกนี่แปดพันห้า โอ้นี่พี่น้อง บ่หอดเมินสองตัว แม่ลูกแปด
สิบสามครับ สามพัน
แม่ดำน่ะเนาะอันลูกขาวนั่นแปดพันห้าเนาะ เอามันยานแม่มันนอนลงเหรอ อันครบนี่เท่าไหร่ก็
หมื่นสามพันครับ
หมื่นสามพัน ลูกจักตัวแล้วนี่
ลูกตัวเดียวครับ
ลูกแรกอัน ลูกแม่หรือลูกผู้ล่ะ
ลูกผู้ครับ
ลูกตัวผู้พี่น้องเป็นงัวไทย ราคาหมื่นสาม หมื่นสามพันแม่ลูกพี่น้อง ต่อรองเลยเด้อพี่น้องเด้ออันนี้นี่พี่น้องนี่ แปดพันห้านี่ก็แม่ลูกนี่ เป็นงัวไทยพี่น้อง อันนี้ก็ต่อรองได้คือกันพี่น้อง ผู้ใดสนใจโทรสอบถามห้อยหยังเนาะ
ฮะ
ห้อยหยังเนาะ
ห้อยทองครับ
ห้อยทองเนาะเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
แปดสี่สอง
แปดสี่สอง
แปดศูนย์สามสี่
แปดศูนย์สอง
แปดศูนย์สามสี่
โอแปดศูนย์สามสี่พี่น้องผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อ แล้วพี่น้องโทรมาสอบถามมาต่อรองเอา งัวงามเนาะแม่สาว สาวหน่อยพี่น้อง สีแดงราคาอะไรไปเลยแม่นี่
หมื่นหกห้าร้อย
นี่พี่น้องหมื่นหกพันห้าร้อยบาท ตัวนี้เฮี้ยงกันนี่มานี่
สามห้าร้อย
ตัวนี้เศร้าสามพี่น้องสองหมื่นสามพันห้าร้อย สูงประมาณร้อยเศร้า ราคาเศร้าสาม ตัวแดงนี่ก็แม่นเลยเนาะ โอ้เศร้าสามเหมือนกันตัวนี้พี่น้อง อันนี้ราคาเศร้าสาม เป็นแม่นาง นี่ก็แม่นเนาะอันนี้แม่แยกลูก แม่แยกลูกสูงเขาเรียกก็
หมื่นหกห้าร้อย
หมื่นหกห้าร้อยสูงประมาณร้อยสามเนาะ หมื่นหกห้าร้อยพี่น้องฟังข้างนี้
ตัวนี้สามสี่
โอ้เศร้าสี่
อ่า
นี่พี่น้องสมเราไปแม่นี่ ยังเนาะ เป็นงัวงัวแม่นางแม่สาวพี่น้อง งัวสีจำปา ราคาราคาเศร้า โอ้ราคาสองหมื่นสี่พันพี่น้อง ราคาต่อรองเลยเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้อง เป็นแม่นางราคาสองหมื่นสี่พัน ราคาต่อรองเอาพี่น้อง ของคุณพ่อยังโอ้ในแม่ลูกเนาะ
ไม่รู้
นี่พี่น้องแม่ลูกลูกเล่แม่เล่ ลูกแรกคนบ่
ลูกแรก
ลูกแรกลูกแม่อย่างดีพี่น้อง ลูกแม่แม่ใหญ่ๆเลยแม่นี่สูงร้อยสี่เกือบเกือบร้อยสี่ นี่พี่น้องเท่าไรราคา ราคาสามหมื่นหกพันพี่น้อง เป็นแม่ลูกราคาต่อรองเลยเนาะ เบิดซ้ำหนึ่งเฮาเนาะ เบิดเลยเนาะ ของคุณพ่อยังก็ เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
เก้าสามสอง
เก้าสามสอง
เก้าห้าแปดสี่
เก้าห้าแปดสี่เด้อพี่น้องเด้อผู้ใด สนใจก็โทรเขาสอบถามน้ำหอยเพิ่นพี่น้อง งัวโค้งงัวโค้งหางวินพี่น้อง ไปไปเลยแม่โค้งเขานี่
ห้องสิบหกห้าร้อยครับ
หมื่นหกพันห้าร้อยพี่น้อง
แม่ลูกมันขายแล้ว
ลูกแยกไปแล้วบ่ใช่ลูกเพิ่น นี่บ่ โอ้แม่ลูกตัวเพิ่นแยกลูกไปแล้วพี่น้อง เหลือแต่แม่มัน หมื่นหก ราคาหมื่นหมื่นหก
หมื่น เดี๋ยวที่แม่
หมื่นหกห้าพันพี่น้องมาจากตัวมื้อนี่
มาสอง
อันนี้ก็แม่นบ่ตัวนั้น
ตัวนี้ก็แม่น
โอ้ตัว
ตัวนั้นงัวเนื้อครับ
ตัวนั้นเป็นงัวเนื้อแต่ว่าตัวเลี้ยงได้เนาะ
นี่เลี้ยงได้
เลี้ยงได้เพราะว่ามันมีลูกพี่น้อง ราคาหมื่น หมื่นหกห้าพันเจ้าเพิ่นแยกลูกออกแล้วเหลือแต่แม่มัน เหลือแม่อายุสิบหกเนาะ
ห้องสิบหก
สิบหกห้าร้อยพี่น้องราคาต่อรองเลยเด้อพี่น้องเด้อ ของห่างวินเบอร์ติดต่อครับเบอร์
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
เก้าหก
เก้าหก
สามหนึ่งศูนย์สี่สี่
สามหนึ่งศูนย์สี่สี่ นี่พี่น้องเพิ่นห้องไว้หมื่นหกห้าร้อยราคานี่ ต่อรองได้พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามหอยเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ พอดำชีแมวว่าซั่น
แมวสามหมื่นต่อได้
ดำชีแมวสามหมื่นต่อได้
ต่อได้หมื่นมือ
ต่อได้เบิดมือมาจากโต
มา หลายตัวอยู่นี่กับมันเนี่ย
โอ้นี่ก็แม่นเนาะอันนี้ก็สามหมื่นคือกันบ่
ต่อได้
อันนี้ก็สามหมื่นต่อได้คือกันพี่น้อง งัวเถิกงัวเนื้อพี่น้อง
เนื้อ
ของห้อยป่าเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์สี่
ศูนย์สี่
แปดแปด
แปดแปด
สามหนึ่งเจ็ด
สามหนึ่งเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อดำขี้แมวเพิ่นว่า
เนื้อหลายเลยเนี่ย
เนื้อหลายๆเนี่ยพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามห้อยเพิ่นเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ งัวเถิกงัวเนื้อดำขี้แมว
ต่อได้
แม่สาวหน่อยพี่น้องแม่แม่นาง
ห้าพัน
ตัวนี้ห้าพันบ่สิบห้า นี่พี่น้องเพิ่นว่าราคาหมื่นห้าพัน อันตัวนั้นเด้สัน
ตัวนั้นหมื่นแปดพันห้าร้อย
อันนี้หมื่น หมื่นแปดพันห้าร้อยพี่น้อง เป็นแม่นางคือกันแม่สาวหน่อย สูงกว่าประมาณร้อยเศร้า ราคาต่อได้พี่น้องอันแม่เลี้ยงสูงสูงนี่ดิ
ตัวนี้หมื่นแปดห้าร้อย
อันนี้หมื่นแปดห้าร้อยได้ลูกแล้วไปนี่
ยังครับ
เป็นแม่สาวบ่โอ้แม่สาวพี่น้องทองสาวแก่ หมื่นแปดห้าร้อยแต่ยังผสมหรอกเนาะ
ครับ
อันนี้เนบัตรแม่นี่
แม่ตัวนี้
โอ้อันนี้บ่แม่นของเฮาเนาะ ของเฮามีแต่สีแดงอย่างเดียว นี่พี่น้องอีกแม่หนึ่งพี่
นั่นหมื่นหมื่นสาม
โอ้นี่หมื่นสามพี่น้อง แม่นางหมื่นสามพัน เป็นงัวแดงงัวแดงพี่น้องหมื่นสามพัน ราคาต่อรองไหนเนาะตาเนาะของคุณพ่อยังเนาะ พ่อยังละซื้อ
ชื่อรักครับ
พ่อรักเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
แปดแปด
แปดแปด
สามหนึ่งสองห้าสี่
สามหนึ่งสองห้าสี่พ่อรักหอยรักเนาะทางใดบ้านเฮา
สองร้อยครับ
ทางเตาง่อยพี่น้องยิงว่าแม่นางแม่สาวผู้ใดอยากได้ก็โทรเข้าสอบถามมึงเด้อพี่น้องเด้อ
เต้าง่อยค่อยน้อง
หอยย่อยง่วงงามเด้อเพิ่นว่าแต่เก่า
เช้าสามห้าครับงงามครับก็ได้ครับ
นี่บ่ โอ้เศร้าสามเศร้าสามหา ดอกไม้อันเน็บผมเน็บ
ดอกไม้เนี่ยผมครับเบิ่ง
เน็บเน็บเน็บหู
สงกรานต์ครับคุณ
สงกรานต์นะเนาะเพิ่นว่าห้อยย่อยว่าสงกรานต์แล้ว สูงเท่าไหร่ล่ะแม่มัน
สูงร้อยสามสิบถึงหรือเปล่า
ร้อยสามสิบอยู่ดอกเนาะ แต่ยังผสมน้อยหน่อยเนาะ
ยังครับมุแม่สาวครับ
แม่สาวพี่น้อง ราคาห้องเท่าไหร่
เก้าสามห้าเลยห้อง
เศร้าสามห้าร้อยพี่น้องตำนี้บ่มีเนาะ
บ่มีครับ
ตำนี้บ่มีส่งบ่นี่
ส่งพร้อมเลยครับ
โอ้เพิ่นว่าส่งเรียบร้อยพี่น้อง
นี่นะโซ่นะ
บางบางประมาณร้อยโลนี่เนาะ
อันขอนะโซ่นะ
ของ นี่พี่น้องงามๆเลยแม่นางแม่สาวผู้ใดสนใจก็ ราคาเศร้าสาม
ครับ
ห้าร้อย
ครับอยากสิ
อยากอยากซื้อพี่น้องราคาต่อเด้อพี่น้องเด้อหอยย้อยเบอร์ติดต่อเขาเบอร์ เศร้าสามห้าร้อยพี่น้อง
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สี่หก
สี่หก
สามหนึ่ง
สามหนึ่ง
หกห้าสาม
หกห้าสามพี่น้องหอยย้อยทั้งทั้งใดทั้งเตาง่อยเด้อพี่น้อง
เต้าง่อยครับ เท่าไหร่
ใหญ่ง่วงงามเพิ่นว่าผู้ใดสนใจก็ โทรมาสอบถามมึงเอาพี่น้อง ฟังนี้งัวเหล่พี่น้อง งัวเหล่ท่านนี้ก็งัวเหล่
มีผู้เจ้ามันเนาะ
เหล่หน่อยหลายอยู่แต่ว่าท่านเห็นเจ้าของเพิ่น เจ้าของไผพี่น้องมันบ่เห็นเจ้าของเพิ่น งัวเหล่ งัวเหล่พี่น้อง แต่ว่ายังแนมหาเจ้าของเพิ่นอยู่ อันละเมื่อเขาจะกระจายเงินกันอยู่ มันบ่เห็นเจ้าของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ งัว
โอ้ย
งัวให้ แม่ลูกแม่ลูก
ครับสวัสดีครับ
ครับครับครับผม
ผมนายห้อยกุ้งเด้อเป็นแฟนเด้อครับต้องการละมาโลดครับ
ห้อยกุ้ง อืมเท่าไหร่ราคาเพิ่น
หมื่นห้าครับสองตัว
ห้าร้อยบ่
หนึ่งหมื่นห้าพันครับ
บ่นึกว่ามันห้าร้อยห้าพันพี่น้อง <laughs> ของห้อยกุ้งเพิ่นว่า
เออก็ห้อยกุ้งครับบันว่าใหญ่ครับผม
แม่ลูกแม่ลูกกันเนาะ
ครับแม่ลูกครับผม
ลูกแรกบ่
อันมันเป็นลูกสองแล้วครับแม่แม่มันนี่ก็มีลูกครับผม
โอ้แม่มีลูกเหรอ
ครับ
โอ้
ห้าร้อยโลส่งฟรีครับ
แม่แม่ก็ไม่ลูก
นั่งนั่งทางในเบิ่งเราได้ไอ้
บ่
เออนั่งทางในเบิ่งแล้วลูกแม่ครับผม
โอ้ลูกแม่อย่างดี
หมอส่งพี่ให้ได้หาที่กิโลทางเมื่อนะ
ราคาราคาหมื่นห้านี่ต่อได้เนาะ
ครับมือหา
ห้อย
ต่อได้ครับ
ต่อได้เนาะ
ต่อได้
ก็บ่หลายเป็น
ต่อได้บ่หลายครับได้
บ่ห้อยกุ้งเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
แปดเก้าศูนย์
แปดเก้า ศูนย์
สี่เจ็ดสามเจ็ดครับไป
สี่เจ็ดสามเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ
แบบว่าแบบว่า
ในห้อยคุ้มมันว่าครับผม
ถ้าถ้าว่ามาซื้องัวถ้าว่ามาซื้องัวกุ้งนี่ต้องมาพร้อมผัวดิให้เมียมาบ่ได้ดิ
บ่ บ่
คนพยศนะกุ้งนะ
คนพออยู่
บัว
โอ้
ผัวก็เจ้ากับบัวนั่นดอกเนาะ
เอ้ย
เออเมาแต่เราอะไรแล้วมันก็อยากว่ากันอยู่เด้
เอาพี่น้องผู้ใดสนใจโทรสอบถามเด้อพี่น้องเด้อ
ผู้ยินบอกอย่างเราคือมาได้การ
อืม แพนด้าแล้ววะ
เออเป็นตัวมันเขาให้ใครให้ใครหน้าเนาะค่อยหาเลขงวดนี้นี่ผมมักเลขหนึ่งนะเลขงวดนี้ครับนี่หนึ่งนี่ซื้อเลย
เออ เลขหนึ่งบ่ หนึ่งมาแห้งเนาะ
หนึ่งมาแห้งครับผม
โอ้
อันหมักสองตัวนี่คือหนึ่งหก
หนึ่งหก
ครับหนึ่งหกกับหนึ่งแปดนะครับเด้อซื้อรถ
โอ้ผู้ใดอยากได้อยากร่ำอยากรวยพี่น้องซื้อเอาหนึ่งแปดกับหนึ่งหก
ครับผม
ห้อยกุ้งให้ให้
เออห้อยพุ่งให้อีกแล้วครับงวดนี้
ให้อีกแล้วพี่น้อง
งวดก่อนนะให้เลขเก้าครับไม่ออกเก้าศูนย์ครับ
บ่ บ่เก้าโสดเนาะ
เออ งวดก่อนไปนะ
ลูกบ่มี
ลูกบ่มี
โอ้ มันเคยได้ลูกเราไปบ่นี่
ยังแม่นาง
โอ้แม่นางพี่น้อง
โอ้สิบสี่ห้าร้อย
โอ้สิบสี่ห้าร้อย นี่ราคาห้อง ราคานี่ต่อได้อยู่ ส่งก็พร้อมหรือบ่ได้ส่งส่งบ่ส่งบ่มีรถหรือมีรถอยู่ บ่มีรถเพิ่นได้จ้างเอาพี่น้องส่งก็ต้องจ้างเอาเนาะ สิบสี่หมื่นสี่พันมาจากตัวละมื้อนี่
มาสองขายตัวหนึ่ง
โอ้ขายเหลือตัวเดียวเนาะ ของห้อยหึ
ห้อยต้อย
ห้อยต่อยเนาะเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์สี่เจ็ด
ศูนย์สี่เจ็ด
เก้าศูนย์สามสาม
เก้าศูนย์สามสามพี่น้องอ่าผู้ใดสนใจก็โทรขอสอบถามน้ำห้อยเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เป็นว่าสิบสี่
สิบสี่ห้าร้อย
สิบสี่ห้าร้อยราคาห้องพี่น้อง
เก้า
ต่อรองราคากันเอาพี่น้อง แต่ว่ามันหันนั่นอยากจอยมันตรงน้ำเลี้ยง
จอยแต่ลูกยังกินนม
ลูกลูกมันบ่ตัวนั้น
เออ
อืม
มักบ่หานหรืออะไร
มมักเอา อืม
โง่ดี ลูกยังกินนมตก
เสื่องเสื่องอีกแล้วไปแล้วนี่เสื่องอีกไปนี่
ยังยังยัง
ยังบ่เสื่องลูกตัวผู้ อยากได้เท่าไรราคาเพิ่นน่ะ
ไอ้หกพันนี่ละ
สิบหก นี่พี่น้องสองตัว
เล็กน้อย
เพิ่นว่าลดได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใด
เก่า
ผู้ใดสนใจส่งถึงที่
บ่ส่ง
โอ้มาเอาเอง
เอาเอง
ราคานี่
ครับ
แต่ว่าหันลดได้อยู่
ครับ
สิบหกแม่ลูกของห้อยอุดเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์หกสองครับ
ศูนย์หกสอง
หนึ่งสี่หนึ่ง
หนึ่งสี่หนึ่ง
สองสี่แปดหนึ่งครับ
สองสี่แปดหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ราคาหมื่นหกพันหนึ่งพี่น้องสองตัวโทรมาสอบถามเบิ่งเอาห้อยอุด เก้าพันพี่น้องเพิ่นขายในตลาดนี่ เก้าพันบักเถิกน้อยสองบังนี่เด้อบัด
โอ้สองตัวนี้แพง
เอาคือแพงคือจอยอยู่
เอาเอาลงเฟียนบัดเทียอันนี่ผู้อยากได้
ถือเท่าไรล่ะถือตัวเท่าไร
เวลาอัน คู่นี่อยากได้ หมื่นห้าพันห้าร้อย
หมื่นห้าพันห้าร้อยมันถือเจ้าบาทล่ะตัวเจ้าบาท
ตัวละตัวหนึ่งแปดพันตัวหนึ่งเจ็ดพัน
โอ้ก็บ่แพงนี่เนาะ ตัวละแปดพันหนึ่งตัวแดงนี่แปดพัน นี่พี่น้อง ตัวตัวนี้เจ็ดพัน เอาไปกินแรงสงกรานต์เนาะมืองานสงกรานต์นี่พี่น้อง ส่งฟรีไก่บ่
โอ้ย
ไปอุบลบ่เหลือค่ารถได้เนาะ นี่พี่น้อง
เอาเขตอำเภอ
หมื่นหมื่นหาเนาะนี่พี่น้องสำหรับเคียงเนื้อเคียงน้อยๆ ขามือเดียวก็เบิดเขียดพังคนนี่
เศร้าโลเศร้าโล
เศร้ากิโลส่งได้พี่น้องราคาหมื่นห้า หมื่นห้าเจ้าละ
ห้าร้อย
หมื่นห้าห้าร้อยราคาห้องมันบ่นี่
ว้าพ่อ
โอ้ราคาพร้อมขายเลย เพิ่นบ่ได้ห้องเลยราคาขายหมื่นห้าห้าร้อยผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อ โทรมาหา ห้อย
สี
ห้อยสิทธิ์เบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
เจ็ดสี่เจ็ด
เจ็ดสี่เจ็ด
แปดเก้าหนึ่งสี่
แปดเก้าหนึ่งสี่พี่น้อง
พังโคน
เป็นงัวเนื้องัวเนื้อเด้อพี่น้องเด้อ โทรมาเลยพี่น้อง โอ้เจ้าบ้านอะไรนี่ เพิ่ม
มึงเห็นจะกอซื้อมากินผู้เดียวเว้ยเด็กได้ไปกินเด็กใกล้ใกล้วัน
สองพันห้าบ่นี่ราคามันน่ะ
สามพันห้าครับ
โอ้ซื้อเนาะ
ครับผม
ซื้อไปกินแรง เพิ่นว่า
ได้กำไรก็ขาย
เพิ่นว่าซื้อว่าสิซื้อไปกินแรงว่าซั่นอันใดกำไรก็ขายเพิ่นว่า
ครับผม
มีกำไรมาให้มาลดเนาะ นี่พี่น้อง
หาแล้ว
เพิ่นซื้อแล้วสามพันห้าของห้อยโหนงเลยเนาะ
ครับผม
เบอร์ติดต่อเบอร์
เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าศูนย์สาม
ห้าศูนย์สาม
สองเจ็ดหนึ่งสาม
สองเจ็ดหนึ่งสามด้วยพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเลยพี่น้อง จำเศร้าเขาใดสามตัว
เก้าสาม
เก้าสามโอ้เป็นจะ
สามตัวพี่น้องเศร้าสาม แต่ว่าเป็นงัวดำ อาจเป็นแม่ลูกเดียวกันเนาะ
ครับ
แม่ลูกกันพี่น้องสามตัว
ค่อยต่อได้ว่าจะให้
ได้ได้ได้
บ่เป็น
นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยว
มาได้บ่
เศร้าเศร้าสาม
อยู่กันแน่เยอะรู้เศร้า
เป็นแม่เบิดบ่ แม่เบิดบ่
ลูกมัน
โอ้บักเถิกอันนี้ก็ลูกมันคือกัน
ลูกสาวได้บ่
โคมสามพี่น้องราคาเศร้าสาม ราคาห้อง ราคานี่ต่อได้เนาะ
ห้องห้องเก้าสี่กาลุพันหนึ่งเก้าสาม
โอ้มองขายนะขายเศร้าสามโอ้โมเมนห้องเศร้าสามนี่พี่น้องสีขายเศร้าสาม ห้อยทมินเนาะ เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์ห้าสาม
ศูนย์ห้าสาม
สี่สี่สองเก้า
สี่สี่สองเก้าเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง ผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเลยพี่น้อง เป็นงัวดำแม่ลูกสามตัว อันนี้แม่สองตัวละลูกเพิกตัวนึงพี่น้อง ราคาเศร้าสาม
เป็นเสื้อเช้าเราขาย
ก็จะกวดเหล้าเรา
จะมาชวนจะมาชวน
ยาสวน เราให้เศร้าห้าร้อยเหรอ
เก้าเอสห้าร้อย
เงินสด
เจ้าอยู่ที่สาวสองซื้อรถ
เออ
แลกงวดทึกดำโตตัวเดียวหัดไปหมด
อันนี้อันนี้เอาเอาเอาบ่
เอาบ่
สามตัวหนึ่ง
เออ
โอ้ยเร็วคล่องแล้ว
สามตัวนี่ห้าร้อย
เออห้าร้อย
โอ้
สาวกับห้าร้อย
เก้ากับห้าร้อยราคาซื้อนั่น
ราคาซื้อครับ
แต่ว่าเราสิขายบ่ละบ่
เราที่ขายพันหนึ่ง
โอ้เราสิขายพันเดียว
เดี๋ยวเจ้าบอกกล้ารถบ่
เออ
ร้อยหนึ่งก็มีการ
เขาที่แบ่งเอาเอานี่เอานี่จะต่อแล้ว
โอ้ สามตัวนี่พี่น้อง
กำไรหมื่นปลายเขาก็ได้
เขาให้เศร้าก็หาร้อย
เอาเดี๋ยวนี้หรือเบื่อ
เพิ่นจะได้เศร้า
ฟังมาก่อนว่า
เพิ่นจะได้เศร้าสอง
ไอ้น้องเขาปั่นหน้าให้เขาขายพอได้ซื้อจากบาทคือได้แต่กำไรแต่เมื่อเจ้า
กำไรร้อยค่อยรุนลงมาสุดเต็มที่เรา เอานี่เรือค่อยยืนบ้างไหน
มันยืนไกลกันเลย
นี่นะขายพันหนึ่งตัวนี้นะขาย
ยายสุว่าว่าไม่โทษ
เออนี่
ให้ให้เศร้ากับหาร้อยแล้วหอยไล่ เพิ่นจะได้เพิ่นจะได้เศร้าสอง สามตัว
เพื่อเอาหนึ่ง
ไฟแล้วเอาดิไฟแล้วเอา
นี่
เขาจะเตือว่า
เขาไม่เอาเอาได้นี่ตีไล่เห็นแล้วนี่
เออ
ห้าไปเลยนี่เอาใจร้อยนึง
สามตัวเลยจะได้เศร้าสองเพื่อให้ห้าร้อยให้สองหมื่นกับห้าร้อย
ตัวเราเอาพันสามเขารู้เลยอีกสองร้อยเขาจบเขาละเบสไป
พันสาม แค่มาหอดสองพันจอยบันพันสามหนึ่ง นั่นเจ้าบ่ได้ใจตุไลเจ้า
อ๋อนี่ค่อยลงเจ้าของแล้วว่าราคาแยกนี่ ซื้อแพง
ที่เรียกถึกๆบ่ซื้อเว้ยเอาไปมือสองมือสามก็แพงกว่า โอ้
แยกบ่คนคนแยกบ่ราคา
เพิ่นซื้อพันสองนี่นี่สองหมื่นเอ็ดกับสองร้อย ผู้นั้นเด้เงินแค่แลแค่แลอยู่บ่กล้าซื้อ เป็นยังไงบ้านเจ้าของตลาดมาเมียนเอาเฮ็ดเซเวอยู่
เห็นบ่
ต่อต่อก่อนโมบัดสุดท้ายบ่ซื้อ
ก้อนหมูไม่กล้าลูก
บ่กล้า
ตัวเดียวคนเงินบ่หลาย
เออ
เงินน้อยเนาะแต่พี่ดอนเอาแล้วพี่ดอนเอาไปกินแล้วบัดนี้ โอ้
ใจบ่กล้าติ
ใจบ่กล้า
สั้นมัน มันเป็นสันดานนายห้อย
ร้อยสองร้อยเนี่ยที่เรา ค่อยซื้อตัวมันไปซื้อมันไปซื้อแพง
เนาะ
ซื้อตัวเดียวของขายแพงเหรอ
เออมันเป็นน้ำสันดานดิ
มันเป็นน้ำสันดานพ่อค้ามันมักต่อกัน